ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณอาคารบวรตรงซุ้มขายน้ำมันพืชนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับผู้ดูแลฐานกันนะคะ
ค่ะขณะนี้คะเรากำลังอยู่ที่ทางเข้าของร้านน้ำมันนะคะ ซึ่งน้ำมันเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ขายดีอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะน้องฟ้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่ๆที่ดูแลฐานนี้กันนะคะ เจริญธรรมค่ะพี่กับ
อ่าจะทำครับ
ค่ะขออนุญาตสอบถามข้อมูลหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ คืออยากจะถามพี่ว่า พี่เนี่ยมีความ รบกวนพี่ช่วยแนะนำชื่อหน่อยนะคะ
โอเคครับ ชื่อกั๊กนะครับภูริศพุทธิธนากุลนะครับ เป็นศิษย์เก่าสมศิขาสันติอโศกครับ
ค่ะ พี่เนี่ยมีความพร้อมยังไงกับการที่ จะมวลมหาชนเนี่ยจะเข้ามาซื้อของค่ะ
โอ้โห จริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ ลุ้นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็มีความพร้อมนะ เพราะว่าเราเราก็กั้นทางเข้าทางออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าเอ่อเราจะต้องค่อยๆทยอยนะครับ ให้ให้คนเข้ามานะครับ เป็นช่วงๆเนาะ อาจจะเป็นอ่าช่วงละ สิบถึงยี่สิบ ท่านนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นแถวยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็มี อ่าเกณฑ์ที่เราจะต้องอ่าจัดแถวนะครับ ให้ให้เป็นซิกแซกเนาะ เพื่อที่จะได้แบบอ่า ทำให้ไม่เกะกะ แล้วก็แถวไม่ยาวเกินไปนะครับ ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะพอรับมือได้เนาะกับกับกับประชาชนที่จะเข้ามาจับจ่ายสินค้าราคาถูก ตรงนี้ครับผม
ค่ะ แล้ว แล้วทำไมน้ำมันเนี่ยถึงเป็นสินค้าขายดีคะ
โอ้โห แน่นอนเลยว่าน้ำมันเนี่ยเป็นเป็นอะไรใครคือบ้านไหนทำกับข้าวเนี่ยก็ต้องมีน้ำมันเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันนี้คงจะได้กินแต่อาหารต้ม <laughs> นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดผักหรือว่าของทอดนะครับ ซึ่งก็เป็นของโปรดของหลายๆคนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเป็นประโยชน์แน่นอนนะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยก็เป็นปัจจัยสี่นะครับ ก็คิดว่าเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับครัวเรือนแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเลยของเรานี่ก็คือขาดทุนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือประมาณขวดละหกบาทนะครับ ก็เราขายอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อขวดนะครับ แล้วก็จำกัดจำนวนด้วยนะจำนวนก็คือ อ่าหนึ่งท่านได้หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับ อ่าก็คือ แปดสิบ บาทนะครับ สองขวดครับผม
ค่ะ แล้วน้ำมันที่เราเนี่ยทำอยู่ตอนเนี้ยเรามีจำนวนเท่าไหร่คะ
อ่าวันนี้ รอบนี้นะครับ งานนี้เราเตรียมน้ำมันมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ลัง ลังละโหลก็รวมแล้วก็ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ขวดครับ
ค่ะ แล้วพี่เนี่ย มีสภาวะยังไงบ้างคะกับการที่ทำงานแบบเนี้ย
อืมสภาวะก็จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่างานงานปีใหม่เนี่ยไม่ได้จัดมานานเลยประมาณ สาม ปีเนาะ แล้วก็คราวนี้ได้มีโอกาสได้ได้มาเจอพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ที่มาช่วยงานกัน แล้วเราก็เอ่อได้มีโอกาสได้กลับมาที่ราชธานีอโศกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีความรู้สึกดีใจเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอออยากจะ ให้บรรยากาศที่เราเคยมีเนี่ยมันมันกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะ ก็ขออยากจะให้พี่เนี่ยเชิญชวนทางบ้านเนี่ยได้มาร่วมงานตลาดอาริยะค่ะ
อ่านะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะครับมา มางานตลาดอาริยะนะครับมาทานอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็มาจับจ่ายสิ่งของที่จำเป็นนะในราคาประหยัดนะครับแล้วก็ได้มาฟังธรรมด้วยนะครับในงานเนี่ยจะมีนิทรรศการมีโอ้โหอะไรที่แบบมีทั้งความรู้มีทั้งสาระนะครับทุกๆด้านเลยอยากจะให้มาเที่ยวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนำภาชนะใส่อาหารนะครับนำภาชนะ ถุงผ้าอะไรต่างๆนะครับมาช้อปปิ้งด้วยนะครับ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับบรรยากาศการ ชมร้านน้ำมันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องฟ้า
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้เห็นพี่ๆศิษย์เก่าได้มาช่วยทำงานค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมร้านต่อไปเลยนะคะ